สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็น อี พี ที่สาม ตอนที่สาม แล้วก็คืนที่สามนะครับ ของเกม Five Nights at Freddy's นะครับ ร้านพิซซ่าหลอนๆที่จะมีหุ่นยนต์มางับหัวเรา ตอนที่เราเข้าเวรตอนกลางคืนครับ อี พี ที่แล้วตอนที่แล้วเนี่ยลุงหนูแอบขี้โกงครับ ใช้ อุปกรณ์เสริมก็เลยทำให้ หนึ่งเวลาสั้นลงกลางคืนสั้นลงนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ไฟเนี่ยไม่มีหมด แล้วก็สามารถเห็นตัวหุ่นยนต์ว่าอยู่ตรงไหนในในแผนที่นะครับ ในในกล้อง แต่ว่า อี พี นี้เนี่ยลุงหนูจะลอง ไม่ใช้ตัวช่วยไม่แอบโกงดูครับ มาดูสิครับว่า <laughs> ลุงหนูจะเล่นเป็นยังไงบ้างครับ ก็ก่อนที่เราจะมาเริ่มเกมฝากแนะนำฝาก Subscribe ช่อง YouTube ของลุงหนูด้วยครับ มาลุ้นไปด้วยกันกับลุงหนูเลยครับ ลุย เอาครับ ตอนนี้ก็ลุงหนูเลือกออปชันก่อน เอ่อ เดี๋ยวนะครับ ตอนนี้ลุงหนูมี Unlimited Power Fast Night กับ Radar Map ขอเป็นลองปิด Unlimited Power ดูครับ ดูซิลุงหนูจะผ่านไหมครับ เอาละคืนที่สาม เอ้ย <coughs> โอ้ นี่ไงครับ แบตเหลือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เห็นมีบางคนหลานๆแนะนำลุงหนูว่าพัดลมปิดได้จริงเหรอครับ พัดลมปิดไม่ได้มั้ง ได้ไหม ดูกล้องก่อน
Hello, hello. Hey, you're doing great. Uh, most people don't last this long.
โอ้ ย
I mean, you know, they usually move on to other things by now. Uh,
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ ย
uh, I'm not implying that they die.
ทำไมมากันเร็วจังเลยอะ
That, that, that's not what I meant. Uh, anyway, I, I better not take up too much of your time.
มากัน
Uh, things start getting real tonight.
มาตรงโอ้มาแล้วเหรอ
Uh,
เฮ้ยเฮ้ย
uh, hey, listen, I, I had an idea.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
If you happen to get caught and want to avoid getting stuffed into a Freddy suit, uh, try playing dead. You know, go limp. Then there's a chance that uh, maybe they'll think that you're an empty costume instead. Uh, then again, if they think you're an empty costume, they might try to stuff a metal skeleton in you.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อยู่ตรงไหนแล้ว
I wonder how that would work. Y- yeah, never mind. Scratch that. It's best just not to get caught.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ ยจะมาแล้วเหรอเฮ้ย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 
Um, uh, okay, I'll, I'll leave you to it.
อย่าเพิ่งมา ดิ
See you on the flip side.
อยู่ตรงไหนกันแล้ว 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 วิ่งมาเร็วจังเลยเนี่ย มาถึง สี่ เอ แล้ว มาตรงไหนแล้วอ่ะ โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ้าวถอยกลับไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เหลือเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย อยู่ตรงไหนแล้ว ต้องเปิดไฟไล่ใช่ไหมครับ แบตเหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ตีสาม อยู่ตรงไหนอ่ะ ลุงหนูต้องเปิดไฟอย่างนี้ถูกแล้วใช่ไหมครับ เฮ้ย ใครเดินมา เปิดไฟไล่ แบตเหลือ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ เปิดไฟไล่เปิดไฟไล่ตีสี่แล้ว แบตเหลือ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โอ้อยู่ตรงนี้เลย เออ อ่าฮะฮะ ตีสี่แล้ว จะผ่านไหม แบตเหลือ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เสียงใคร เสียงใคร ตีสี่แล้ว ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โอ้ย นี่ขนาดใช้ตัวช่วยแบบเวลากลางคืนผ่านเร็วนะ ปิดไว้ก่อน อยู่ตรงอ๋อไม่อยู่แล้ว เปิดไปก่อน เฮ้ย โอ้ย ตีห้าแล้ว อยู่ตรงไหนกัน อยู่กันทั้งสองประตูเลย แล้วแบตจะทดได้ไหมเนี่ย แบตเหลือสามเก้ารอดไหมรอดไหม เฮ้ย ตีห้าแล้ว รอดไหม นี่ขนาดใช้ตัวช่วยนะครับ คืนที่สี่ จะผ่านไหม โอ้แป๊บเดียววิ่งมาที่กล้อง หนึ่ง ซี แล้วอ่ะอ๋อ กล้อง หนึ่ง ซี เราดูไปก่อน เฮ้ยใครลังดำดำดำ
Oh, hello!
ดำดำ
Hey, hey, wow, day four.
ใครดำดำดำ ดำนะครับดำ
I did you do it?
ดำ
Uh, hey, listen, uh, I may not be around to send you a message tomorrow. Uh, it's it's been a bad night here
ใครใครใครร้องดำ ดำดำดำ
for me. Um, I- I'm kind of glad that I recorded my messages for you uh, when I did. Uh, hey, do me a favor. Uh, maybe sometime
มาที่หนึ่ง บี แล้วเหรอ
uh, you can check inside those suits uh, in the back room.
โอ้ย มาที่สองตัวเลย หนึ่ง บีมากันสอง
Try to hold out until someone checks.
ตัวเลย โอ้ย
Maybe it won't be so bad.
เพิ่งตีหนึ่งเอง
Yeah, I, I, I was wondering all those empty heads back there.
อ้า ย
You know. Oh no.
เฮ้ยอยู่ตรงไหนกันเนี่ย เพิ่งตีหนึ่งเอง โอ้ยอยู่ตรงนี้ไอ้บาดจะบาดจะโหโหอาบาดาบาดาโหโห แย่แล้ว อาฮ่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 า ปิดไฟ แบตเหลือ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตีสองเอง เอาไงดีปิดก่อน เออมันกลับไปแล้ว กลับไป ซี เอ แล้ว เปิดก่อนเฮ้ย เข้า ตายเลย อืม game over เลย เอาละคืนที่สี่ ขอลุงหนูโกง ขอลุงหนูโกงครับ พลังไม่มีหมด ลุย เจอกันคืนที่สี่มา ลุงหนูไม่กลัวแล้ว ปิดประตูไปเลยนี่เพราะว่าพลังไม่มีหมดนะครับนี่ขี้โกงมากเลยใช่ไหมครับ อ่ะคราวนี้ก็ดูกล้องเดินมาเลยเพราะเราไม่มีแบตทางแบตหมดนะ มาสิไม่กลัวดอก มาเลย ใช่ไหมครับ เพราะถ้าเราปิดประตูเขาก็เข้ามาไม่ได้ แล้วเห็นไหม power left เรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งคืน แต่ บางคนอาจจะบอกว่า อ้าว แล้วอย่างนี้จะเล่นไปทำไม ก็ เดี๋ยวลองดูให้ผ่านไปห้าคืนก่อน จะมีไอเทมอะไรพิเศษไหมครับ จากการที่ลุงหนูแอบโกงเนี่ย อ่ะ เรามาดูกัน อยู่ตรงไหนเนี่ย หนึ่ง ซี กล้อง หนึ่ง ซี ไม่เห็นกล้อง หนึ่ง บี อ่ะ เดินมา หน้าตาเนี่ย อันนี้ อันนี้คนนี้ชื่ออะไรนะครับ ถ้ายังไงคอมเมนต์มาบอกลุงหนูเนี่ย ลุงหนูมีหลานๆเคยบอกมาว่าแต่ละหุ่นยนต์แต่ละตัวนี้เขามีชื่อของเขา คนนี้ใช่อะไรชิก้าเปล่าครับ ใช่ชื่อชิก้าไหม อ้าว อ่า มาจองตรงนี้แล้วเหรอ อ่า หนึ่ง ซี เฮ้ย มาทีกันสองตัวเลยเหรอ ไม่กลัว เพราะว่าเราปิดประตูตลอด เห็นไหมครับ แบตไม่มีหมด อย่างนี้ก็สะผ่านสบาย ขอผ่านเถอะ เพราะเมื่อกี้ตายไปแล้วนะ มาตรงนี้แล้วเหรอ โอ้ ดูหน้าสิ อันโด อันโด อาปากหวอเลยนะ อาปากหวอเลยนะ แต่ทำไมเพิ่งตีสองเองอะ ขอเปิดไฟดูสิ ยังไงเขาก็เข้ามาไม่ได้ใช่ไหมครับ ถ้าเราปิดประตูตลอดเงี้ยเราก็ปลอดภัย ลองเปิดประตูเปิดทำไมเนี่ย ลองดูซิอยู่ตรงไหนกัน อ๋อ นี่อยู่ตรง สอง บี เลยเนาะ สนครับลุงหนูสน ตึงตึง ตึงตึง สอบถามนิดนึงครับ ถ้ายังไงฝากคอมเมนต์มาด้วยครับ ถ้าเราเปิดไฟเนี่ย เขาจะมาได้ไหม หรือว่าเขามาไม่ได้ครับ ยังไงช่วยช่วยคอมเมนต์ตอบลุงหนูหน่อยนะครับ ตีสามแล้ว ดูหน่อยอยู่ตรงไหนกันบ้าง โอ้ มากัน สอง เอ นี่มากัน เออ วิ่งมาด้วยเนาะ มาเคาะเราด้วย อื้อหือ ร้ายจริงๆ มาตรงนี้เลย เปิดไฟไล่ นี่ เปิดไฟไล่ซะเลย โอ้ มา สี่ บี คืออะไรเฮิง เมื่อกี้นี่คืออะไร นี่ขนาด นั่นอะไรแวบๆอยู่ตรงไกลๆ โอ้นี่เขาอยู่กันตรงนี้เลยนะเนี่ย ถ้าลุงหนูไม่มี นี่นะ เสร็จแน่ๆเลย ตกใจหมด ลุงหนูเล่นซนนะเนี่ยนะ เห็นไหมครับ แบตไม่หมดก็สบายเราปิดประตูไว้ตลอด ก็เพื่อให้ผ่านนะครับ คืนที่สี่ อ่า ขอดูหน่อยอยู่ตรงไหนกัน อยู่ตรง สี่ บี นี่เอง ขอดู เออ หน้าตานั้น dark นะเนี่ยนะหน้า dark นะ หน้า dark อ่า เปิดประตูเข้ามาที่ ห้า ผ่านแล้วครับ ก็เท่านี้ก่อนไหมครับ สำหรับ อันนี้คืนที่เท่าไหร่นะครับ ป่า หกโมงเช้าละ คืนที่ห้า จบไว้เท่านี้ก่อน เดี๋ยวปิดประตูก่อน เดี๋ยววิ่งมาเห็นหลานๆบางคนบอกว่าวิ่งเร็วนะครับ ก็จบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับ Five Nights at Freddy's นะครับ อี พี นี้ ยังไงก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามมาจนจบคลิปนี้ แล้วก็ถ้ายังไงช่วยคอมเมนต์แนะนำลุงหนูมาด้วยนะครับ เพราะว่ายังมีภาคสอง ภาคสาม ภาคสี่ แล้วก็อะไรอะไร ภาคพิเศษอีกครับนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปต่อๆไปของลุงหนูครับ สำหรับคลิปนี้วันนี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ